ก่อนละครรอยรักหักเหลี่ยมตะวันจะลงจอพระเอกแบรี่ณเดชน์กับนางเอกแต้วณฐพรก็มาเรียกน้ำย่อยให้ติ่งดิ้นกัน ด้วยการแท็กทีมมาเข้าฉากละครลมซ่อนรัก ซึ่งสุดหล่อเจอฉากปราบเซียน เล่นเป็นฝาแฝดคุณหมอปราณนต์และนักธุรกิจปราณ ซึ่งเป็นการพบกันของสองนางเอกสุดสวย แต้วและแพทริเซีย ซึ่งตามบทแพทริเซียรู้ว่ามีแฝดแต่แต้วไม่รู้เลยเกิดอาการทักผิดทักถูก แต่ก็ยังชิลกับหนุ่มแบรี่ เพราะต้องจำรายละเอียดของฝาแฝดทั้งสองคนให้แม่น และแยกความสัมพันธ์ที่มีกับนางเอก คือแต้วที่แต่งงานกันแล้ว และแพทที่ยังเป็นคู่มั่น แต่ระดับเบอร์หนึ่งอย่าง Nadech Kugimiya แสดงพลิ้วอย่างกระดีดนิ้ว วันหินหินเลยกลายเป็นวันเบาๆ หล่อกริบบาดจอไปเลยค่ะ
เป็นแฝดเลยวันนี้หลายมุมกล้องมากมันต้องใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานในแต่ละซีน
แต่ละซีนที่แฝดเข้ากันเนี่ยจะเป็นอะไรที่วุ่นวายหมายถึงว่าในเรื่องอ่ะจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่าง
คืออันนาเนี่ย
สับสนมากค่ะ
ก็ฉากนี้ก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่ พลิกแพลงอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับลมซ่อนรักนะครับผม